นี่คือเป็นแต่แพงแต่เพิ่นว่า
เออ <laughs> สบายดีลูก
สบายดีเอาเออเออเออ
เอาไปลูกเนย บ่ให้ลูกบ่ให้บ่ให้
ไปหาพ่อไป่
เอ อเอ้ย ฮะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาบุญบ้านป่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยอ่าแวะเข้ามาหาทั้งน้องส้มโอก่อน พาลูกสาวเข้ามาหาครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยผู้ทั้งน้องหลอดกันแลนใส่เลยพี่น้องเนาะ
ยิงลูกพ่อบุญแล้วนี่
หึ
อุ้มงามอุ้ม
นี่คือเป็นแต่แพงแต่เพิ่นว่า
เออ <laughs> สบายดีลูก
สบายดี
เน ย พากันเฮ็ดหยังอยู่นี่กินนี่ ฮะ
กะอนาพังกล้วย
ผังก็กล้วยอ
โดย
อืมื
ม หากระปุกแล้วบ่
เอ๊บดีละ
โดย
อ่า
แม่นะ
ฮะ หึ
นี่นะบ้านก่อน
<laughs>
คุณใจไว้ติ
อืม อันนี้
นี่อุ้มน้องกูแพ้เลย
เฮ้ย
กูไอ้ที่แต่
เอ้ยบ่ให้เด้อลูกบ่ให้เด้อ อยากให้เด้อ
ให้เอื้อยอุ้มแน่ให้เอื้อยอุ้ม
เอามาหาเอื้อยพี่มาหาเอื้อยพี่
<laughs> ให้อุ้มก่อนให้อุ้มก่อน
แน่
มาหาเอื้อยพี่
ให้อุ้มก่อน
ให้เอื้อยอุ้มแน่เอื้อย
เอาปะ
อ่า
อยากอุ้ม
อ่า
ปะปะปะ
บ่ให้บ่ให้บ่ให้
หาหน่อยอย่าง
เออ <laughs> เออ เพิ่นเพลงเด็กน้อยเด้นี่อืม
เคยเอาไปหน่อยเด้
เคยเอาเด็กน้อยบ่อีหล่ะ
โดย
อีหล่าเคยเอาไปลูก
เอาเออเออเออ
บ่ให้ลูกบ่ให้บ่ให้
ไปหาพ่อไป่
เอ อเอ้ยจ๊ะจ๊ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นั่นล็อกกี้ฮะ
ฮะ ฮะ
ล็อกกี้
ฮะ
มาเฮ้ย
ฮะ ฮะ ให้ลูก ให้ ใส่ มีแต่อยากให้ได้เดี๋ยวนี้นะ บ่บ่ให้บ่ให้บ่ให้ บ่ให้เด้อ อ่ามาหาแม่ไหมใช่ไหม อ่า
เอื้อยอุ้มดีกว่าเอื้อยว่าเป็นแต่แพงแท้ว่ะ
<laughs> ว่า
เอื้อย
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยพาเพิ่นมาหา
แม่เอาหมอนให้มา
ฮ้อน
มา
อบอ้าวแน่หน่อยหนึง
เออ
เออ
ขนาดทางยังเหาะ
ฮ้อนบ่
เลย
อ่าปลูกได้เรียบร้อยแล้วติ
ยังบ่ทันหมดซ้ำ
ปลูกหยังแน่น่ะ
แล้วก็ปลูกกล้วยในต้นพร้าวได้ต้นหนึ่ง
อืม ใช้ล่ะไปเบิ่งก่อนไปให้ปลูกหม้องแน่น่ะ
ต้นแคนได้กกหนึ่ง
โอ้ก็คนแค้นกระปุกบ่
ฮะ
เลย
มีบ่
นี่แหละเอาพอ
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ในกองคอนเทนต์
อ่า เออทางนี้ก็สูบน้ำป้านี่บ่อันเอามาแต่พุ่นน่ะ
โดย
เอามาเบิดเลยมาเบิดแล้วเนาะ
ยังยังยังอะนะเบี้ยมักเล่น
เยี่ยมเด่น
โดยยังอันเดียวนะ
ว่าจะเอาได้ว่า
อ่
แล้วก็กล้ว
นี้
า
ย
ก็กล้วยอันนี้แบบแบบนี้บ่อันที่เจ้าเอาเมื่อนะ
กล้วยสุกเขียวนี่
โดย
แม่น กล้วยสุกเขียว
หากก็เกิด
โดย
พ่อบุญเอาเมื่อเพิ่นเอาเมื่อกกหนึ่ง
อันนี้เกิดเลย
เกิดแล้วเอาเมื่อน่ะ
ติด
ติดแล้วมันออกหน่อในข้างมันนี่นะนี่
โดยเด่น
ออกในนี่นะ
เออเพิ่นออกหน่อนั่นนี่แหละแบบนี้แหละ
โดย
เพราะว่าอันอันนี้นะมันบ่ออกของ
ออกค่ะ
โดยโดยแม่แล้วมันออกรถ
เฮาน่ะมันมันสิ มันตายมันออกหน่อข้างๆมันสิ บ่เกินปีก็ได้กินแหละประมาณห้าหกเดือนเนาะ
อันนี้นอกค่าบ่ตู้
โดย
หน่อคา
เออได้
อ่า ปลูกหมดเลยเด้อนี่
โดยปลูก
ให้อันปลูกอันกกปกแคน
โดยแล้วก็ปลูกไม้ไผ่
โดยมันก็ได้ปลูกได้ต้นหนึ่ง
เอ อ
ต้นมะพร้าวหอม
ให้อยู่ไสแน่ ฮะ
นาน้ำอยู่นาน้ำ
ว้าดูพาไปเบิ่งดูหลายแท้
ฮะ
นั่งท่าไว้มันแดดโอ้หัวเอกพี่น้องเอ้ย <laughs> บัดมาเอื้อยอุ้มบัดให้อันนี้กล้วยยังค่ะกล้วยนี่
อันนี้กล้วยกล้วยห่อข้าวต้ม
กล้วยนับอิหยังน้ำบะ
กล้วยตานีนำนี่คือตัวผู้
กล้วยตานีพร้อม
โดย
เออนี่เด้ปลูกช้ำนี่แหละ
กอไผ่เนี่ยสองต้น
แม่น
หน่อไม้บงตีนี่เออบ่แม่นหน่อไม้บงอยู่
หน่อไม้
กันหน่อไม้
หน่อไม้จังไผ่
พุ่นหน่อไม้บงหั่นหน่อไม้สังไผ่
อืมนี่กล้วย
กล้วยห่อข้าวต้มอันนั้นก็กล้วยห่อข้าวต้ม
บ่แม่นกล้วยชะนี
พี่ กล้วยห่อข้าวต้มอย่าเทียง
เลย
กล้วยชะนี
หลาย
ปลูกช้ำนี่แหละพี่น้องพอดี
ห่านพ่อก็จะสิล้ม
ปลูกช้ำนี่แหละพอดีอันน่ะมันห่าง
กล้วยจะนี่นี่
หัว นี่พี่น้องเอ้ย
มันเบ็ดมันหนาว
เนาะ
เจ้านายมันสิแตกออก
มาแล้วมันก็แตกออกแถวนี้ก็พอดีเลยเนาะ
เออ
จะให้มันแตกออกไป
คุมือ
อ้อมๆกัน
อืม ต้องรด
ตื่นเช้ากะขะน้อยสิมาหด
เลยต้องรดคุมื้อบัดนี้
ขะน้อยตื่นเด็กกว่าหมู่
มื้อเช้ามื้อเช้าเขาหน่อยสิไปหดตัวนะ
อืม
น้องหลอดตื่นสวย
น้องหลอดตื่นสวย
ว่าว่าสิตื่นเช้าๆดึกๆว่ะ
เพิ่นตื่นจักโมงเพิ่นตื่นจักโมง
สวยพุ่นแหละ
จักโมงตื่น
เขาหน่อยมักตื่นสวย
ฮะ
เขาหน่อยมักตื่นตื่นสวย
ว่า
เลย
อ๋ออ่าเอาเนาะซอยกันรดหั้นนะบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าน้ำในก็ซอยกันหยุ่มเด้อ
โดย
อืมเอาเดี๋ยวยังสิปลูกใหม่อยู่ติน่ะเนาะ
โดย
ยังบ่ทันครบพี่น้องเอ้ยต้น
โดย
หากระปลูกหนึ่ง
เบอร์
ต้นมะพร้าว
เมื่อคืนนี่กับพอเตียงมาเด็ก
ว่า
อุ้มอันไหนบ่แม่นพอเสียงดอก
หือ
ใช่ว่าอุ้มลูกพอลีลูกพอลีหาอุ้ม
อ๋อ เลยให้บ่ลูกบ่ลีบ่ให้
ยุ่มน่ะ
เป็น นุ่งจากนุ่มหนาเลยก็ห้องแก้มขาน้อย
ว่า อืม <laughs> อันนี้ให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่อยากให้อุ้มจักเป็นจั่งใดขาใหญ่อยากขี้ถี่อุ้มน่ะเดี๋ยวนี้
ห่วงคิง
ห่วงคิงบ่
โดย
เออ
น้องห่วงคิงอะ
<laughs> อาๆเอาไผต้องต้องเล่นนำอยู่ตอนอยู่นำแม่เพิ่นถ้าอยากเล่นนำเพิ่นน่ะอือฮะเออฮะ
น้อง
<laughs> คำคำว่าอุ้มเพิ่นไปน่ะเพิ่นบ่อยากลึงเด้
บ่ให้
อยากให้
ยามแม่ไปปะ
ฮะ
ป้าป้าป้ามาอุ้มมา
ฮะ
อุ้มมา
ให้แม่ตู้อุ้มแหน่
อุ้ม
ฮะ
บ่ให้อุ้มได้
<laughs>
ให้ตู้อุ้มแหน่มาตู้อุ้มแหน่
อุ้มเนี่ยออกไปเฉยผู้เดียวเฉย
อา
บ่บ่ได้
บ่อยากให้ไผอุ้มนะเดี๋ยวนี้แบบจักแนวใด
เฮ้อ
มีแต่อยากให้อา
หึ
บ่ลึง
แม่เอื้อยนะ
อุ้มอีโด
ให้เอื้อยอุ้มบ่
อุ้มมาอีโด
เอื้อยเอื้อยอุ้มบ่
อุ้มแน่
หามึงเนี่ยอ้ายขออุ้มนะ
มือ มือเขี่ยงอยู่บ่หาเด้
อ้ายขออุ้มนะ
มือเปื้อนอุ้มดู
บ่
อุ้มดูไปอุ้ม
ไปอุ้มในบัตรหนึ่ง มาอุ้มได้มา
ให้ให้เอื้อยอุ้มแน่แม่ก็อยู่นี่อะลูกแม่อยู่นี่
จั่งใด
ไป
แม่แม่อยู่นี่
แม่อยู่นี่
มา
แม่อยู่นี่
แม่อยู่นี่
จะ
จ๊ะเอ
ชี้จะ
จ๊ะเอ
จะ จ้ะ
ไผ
เฮ้ยนะ
ไผ อันนี้
นะ
<laughs> ยังบ่ไป
<laughs> บ่อยากให้อุ้มเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนี่
โอ้ย
ใช่
ตอนเพิ่นทันได้ใหญ่ส่ำนี้นี่
จ้ะ
ไผอุ้มก็ได้
อันนี้เพิ่น
อ๋อผู้เดียวเซย
จื้อพ่อจื้อแม่น่ะบ่อยากให้อุ้มเดี๋ยวนี้
อ่า แม่นบ่อยากให้อุ้มเดี๋ยวนี้มิ อันตาสาวเพิ่นอยู่ในเรือนก็ยังไห้เดี๋ยวนี้
แขวยังบ่มี
<laughs> ยังบ่มีแข้ว อ่ะ ฮะ
อ้า
หยอกเอื้อยบ่
เราว่าหัวจะเราจะปลูกหัวไข่เราแต่หัวไข่เราบ่มีปานใดดอก
บ่มีบ่ตัวหวยไก่บ่มี
บ่มีแล้วว่าจังไข่
ให้พ่อบุญเอามาให้เด้อเฮือนไกลฮะ
เคย
อืมโดยบ่ได้สิอันน่ะหากลมาให้คือมีอยู่เนาะเรือนเราก็
มีอยู่
อ่าตอนนั้นกลมาให้เอื้อยเพ็ญเพิ่นก็ติดแหน่แล้ว
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเนาะ
อ่ามีแต่หดเอา
บดอยู่ข้างฮ้อนเนาะ
เคย
มันบดมันอ้าวเด้มันบ่มีลม อ่า
ว่านี่ฮ้อน
อยากกินแม่มบ่ลูกบ่ กินแม่มบ่
ตัวเองว่าเขาฝนตก
ฮะ
เฮ้
เขาฝนตกแห้งพอแห้งแล้วมันตกลงแป้นสไลด์เข้าไปใน
อ
คิดืว่ามีแต่ผ้านั่นแล้วว่ะ
ม บ่ หญ้ามีอยู่ก็มีแต่ต่อออกมาก็ได้เฮ็ดให้มันหย่อนออกมา
บ่บ่พาบ่พาต่อเฮากะทันหันเฮาเอาผ้ายางใส่ก็ได้
โดยเอาผ้ายางใช้ก็ได้เป็นหยังดอก อ่าเอาผ้ายางใช้ตะปูตอกแค่ให้มันหย่อนลงเลย
โดย
อืมได้คือกัน
เออไปมานั่งมาเสียมานั่ง
พวงพวงแง
อืม
มาอยู่
สิเตรียมไปแล้วไปสับฝนก็ได้
โดย <laughs> ฮะกะทิเอามาเรียบร้อย อืมเฮ้ยยังบ่ได้เฮ็ดบ่ปลานี่
ยัง
ยัง
มันตายแล้วบ่
ยัง
ยัง
อ่าทนเนาะมันก็ได้
โดย
เลย
ปลาดุกตัวนี้พี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่โอ้ อืม
ตัวใหญ่ไหม
บ่แห้งเด้อเพิ่นบ่มีอาหารกิน
โดย มันเริ่มเบิดแฮงนะ
โดย
อืม อ่า
ปะปะปะชวนไปใช่
นี่โต๊ะย่านี่ฮะ
หึ
โต๊ะย่านี่ฮะ
หึ
โต๊ะย่านี่ฮะ
หึ อันนี้บ่หมาน้อยน่ะ
โดย
ตัวเทิกบ่
ตึกตึก
ชื่อหยังนะ
โรซี่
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 โอ้สื่อเซ็กซี่แท้
อ่า <laughs> โรซี่วาสนา มาลูก
มันเห็นว่าโรซี่นี่โรซี่นี่
เห็นบ่โรซี่อ่ะ
ทูจาก่อนทูจาเอื้อยดูทูจาเอื้อยดูทูจา
อืม อยู่จ้าใหม่ดู
ทูจาเอื้อยดูทูจาเอื้อยเฮ็ดเลย
เอาใหม่เอาใหม่
สุญญาปะ
เฮ็ดงามๆเลย
<laughs>
เฮ้ยสิเอาเข้าปากลูกอะ
<laughs> อืม สะเหล่เอ้ย อ่า
แอะดิ
เอ้
มึงไง
สะเหล่
โต๊ะย่านี่ฮะ
หึ
ลูซี่ค่ะ
ไปใกล้เนาะ
ลูซี่
อย่าอย่าจับลูก
แล้วจะให้น้องไป
บ่จับเด้อเด้อเจ้ามือเข้า
อืม
แต่มันครบ
ปากเลย
อืม
ได้นี่
อืม
อืม
เออ
มันครบนะห้องห้องนะ
อืม
มาน้อยห้องห้อง
อืม
อยากหาวนอนก็พอพูดเลยโอ้เห็ดสมูเป็นตาเพลงแท้
อืมฮะเอ้ยอุ้มก็บ่ได้
อยู่อยู่อยู่
อืม
อยู่น้ำเอื้อยนี่มันนี่นะ หาหนาวหยอกเอื้อยอยู่
ให้พ่ออุ้มบ่จะให้พ่ออุ้มบ่ให้พ่ออุ้มบ่
ให้พ่ออุ้มมา
หึ
ไปเด้อ
มาให้พ่ออุ้มมา
ไหนวะ
บ่ได้หึกนะ
ให้น้องมาให้น้องนั่นนั่นนั่น
ว้ายจะ
นี่
อืมเดี๋ยวไก่น้อง
จะไก่น้อง
เฮ้ย
ยุ่งแน่น้องกัดผม
ยุงกัด
ยุงยุงเข้าห้อง
ยุงเข้าห้อง หืม อืมมันยมใช่ยมใช่บัดเดียวนะ ฮะ
เจ๊ก็ว่าเป็นเลยนะ
แม่มบ่แม่มบ่
น้องอยากนุ่มเลยได้นะ
หืมอยากแม่มบ่ อยากแม่มบ่ลูกบ่ เดี๋ยวพ่อไปเอาแม่มมาให้เด้อ ไป
ดูซี่ดูซี่วะ
ดูสิว่ะ
ดูซี่
ดูสิดูสิดูสิ
ไปเอาเพิ่นก็อุ้มเอาเพิ่น
เห็นไหม อืม
แต่มันยังรู้จัก
อืม
ของ
เออเสียนปักตีนนะ
เห็นปักตีนระบาดได้
<laughs> น้องจมยังวะ
ชอบตูดบลูอยู่ดิ
อ่ะเยี่ยมคำว่าฮือเลยแม่นใกล้แล้วนี่ คันนี้
เต้นเต้นเต้นให้เอื้อยเมืองบ่
เต้นบ่เต้นเอ้ยเบิ่งบ่
เต้นให้เอื้อยเมืองบ่
หึยืนยืนยืน
อือดึงดึงในเสียงคนนะ
เบิ่งยืนกันยืนกัน
ยืนดีๆลูกยืนดีๆ
ยืนยืนเดี๋ยวพ่อสิดึงเชือกให้นี่ หื
ดูชัก
ยืนกัน ยืนกัน ยืนกัน
หัวกล้วยขาเสื้อน้อง แรงแท้
เออเฮ็ดให้เอ้ยเบิ่งบ่ ฮะ
นี่ตีน้อยๆนี่
เห็นเอื้อยครั้งแรกได้นี่
ฮะ อ่า
อู้ชัก
อ่า ฮะ หึ เป็นไงล่ะนอนข้างนอนสองคืนน่ะบ่
สอง
สองคืนน่ะเนาะ
โดย
พันดีอยู่บ่
ยังบ่ได้
สมอย
สมอยอยู่
ผ่านหมดเลย
สมอยอยู่
รับคักโพด
ผักโพดคืนคืนมือมาคืนที่แรกแล้วยังรับค่ะ
อ่ะเอาสิเอาสิ
อืม
มาติดลงมาหน่อย
อ่าอ่าอ่า ขอไปเอาขนมมาให้
นี่เด็ดเด็ดมาหน่อยนี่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 
ให้ลูก
ห้องห้องห้องมาห้องห้องนะ
เงาได้เนี่ย
โอ้เห็ดศพน้อย
ไหน จะให้กินชอบตูนนะลูก
แต่แพงได้ให้น้องเห็ดศพจุ่ม นะ
ดูสิดูสิ
มาสิ
น่ะมันเป็นหนาแล้วนี่นะ
เดี๋ยว
จะ
เอ้า
ไปน้อง
นี่จะเอา จีจะจีจะจีจะอ่าจี
อืม
จะ โอ้อยากหายละอยากหายละ
ให้อีกแล้ว
เด้พ่อเขามาแล้วนะพ่อ
โอ้โอ
ว้ายให้ยังล่ะเอาลูกอ่ะ
้
อ่ะ
ขอบใจ
อ่ะ อืม
เอาตู้น้องเดี๋ยวสะพอ
อ่ะลืม
มันจับเนี่ยมันจับเนี่ย
นี่ดินี่นี่นี่
อย่าให้น้องจับนะ
นี่ดิ เอา
ใส่ อีหล่าหยอกอยู่ซี่บ่
ให้น่ะ อ่ะอ่ะแม่มนี่อ่ะ
อ่ะ
กินแม่มมา ให้
อยากกินแต่ก็
อืม
จังไดจังไดยุ้มหน้าเลยเป็นให้
อยากไปหาพ่อเลยได้นะ
อ่าเออบ่บ่ลูกบ่
หายแล้วหายแล้ว
บ่บ่
ง่วงง่วงง่วง
ให้ยังอ่ะ ฮะ
จะ
เอ้า
อยากหัวเธออยากหัวเธออยากหายอยู่ดิ
โอ้ยโอ้ยเออแน่มือ
อ่า
เออมามาแม่ม
ชูอยากมานะแม่นะลูก
มันยังแหละอันนี้ฮะ
แม่มมา
ชูกินแม่มบ่
กินแม่ม กินแม่มกินแม่ม
ชูกินแม่มบ่ลูก
ใบยังอันนี้
กินแม่ม
เดี๋ยวนาง
เออ
เออเออแม่มแม่ม เอาแม่มแม่มแม่ม แม่มแม่ม กินแม่มกัน อีหล่าอยากกินแม่มบ่
นมอยากนุ่มนะคะ
อืม
แง่
จะ
เอาเอากินจับเจื้อเลย
แน่มึงอัน
กินจับเจื้อเลย อืม
แน่มึงสมโอ
อืม
อุ้ย
ไปอย่านั่งนะติ
อุ้ย อุ้ย
ไปอย่านั่งเราไปเอาน้ำไม้เด้อ
อยากกินแม่ม
ไพ่อะนะพอบุญคือ
โดยอ่ะสบายด
หืมี
งามเลย
เลย
สบายดี
สวัสดี
งามบ่
โดย
<laughs> อืม อืม
บักหลายนี่ติเฮ้ย
อืม
ทำสิแกงนะบัดนี้น้ำใหม่หาน้ำใหม่มาแกงมัน
อย่านางบ่อึดปลานี่นะอย่านางหลาย
โดย <coughs> บ้านพ่อเฒ่านำบ่ได้มียานางนะ
อืม อยู่พุ่นน่ะบ่มีเพราะว่า
บ่มี
มันไกลดงอันนี้มันเป็นดงเลยตุ
อันนี้ยังเป็นดงเลย
มันเป็นดง
อันอยู่หันก็จะว่าบ่มีเขาเจ้าดุดเด้
อืมอันนี้นี่นี่เด้อะไรมันใกล้หัวก็เอาปล่อยมันขึ้นได้แล้วตัว
โดยปล่อยแล้ว
อ่า
นั่นได้เดินก็จะปล่อยนั่นแหละลำแบบนี้
เออ อันนี้เดินก็ขุดไปฝังไว้หัวก็ได้
หากมันเลิกแล้วก็บ่ยามฝน
แม่นอยู่
ลงมาลง
เลิกบ่ยากกันยัง
เลิกกันแล้วหากันนั่ง
เลิก
เฮาเออ เฮาซับเอาครึ่งบ่ได้บ่
อืมบน
คัน
มันก็บ่นั่ง
บ่ติด
คัน
ก็ตายแล้ว
คันมันนั่น คันมันมีหากอยู่บนอันนี้มันก็ก็ก็ติด แต่มันก็
อืม
กินแม่บ่หามน้ำนะตอนมันเย็นนะลูก
เกี่ยงเลย
อืม
กินเถอะ
มันจังแซ่บติ
อืมมันจึงแช่
อืม
ตอนมันเย็น
พริกซื้อมาปลูกไว้บ่นะบ่
บ่เพิ่นซื้อมาให้คืนนี้ว่าสิขัว
เออซื้อมาแล้วก็ตากแห้งไว้เนาะ
โดย
อืม ปลูกเกลือก็กระสอบหนึ่งพู้
ก็สิปิด สิขัวสิขัวเมียน
อ่าเป็นพุ่นละ สามสี่ เดือนได้สิเบิดเกลือนะ
โดย
เฮือนบ่เปลืองเนาะเฮือนเฮาก็ยังบ่เปลือง
อ่า พริกก็บ่เปลืองพริกนะ อ่า
ว่าสิขัว
ตามแจ่วด้วยก็เปลืองอยู่แล้วเนาะ
โดย
อืม
อืมแต่บ่ได้ค่อยกินเผ็ดแล้วว่า
กินเผ็ดอยู่บางเทื่อก็ได้
อืม
เพิ่นเห็นเอื้อยแล้วอู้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 เพิ่นว่า
ก็สิขัวแล้วใส่กัน
อืมช่วงน้ำส้ม
อันนั้นขวดไว้
อยากกินน้ำส้มบ่
กินมาได้เนาะ
อืมฮะเอื้อยยัง
ยังบ่มีแขว
อืมเอื้อยยังกินบ่ได้
ใส่ขาได้
อืม
กินนะ
น้ำกัดใส่
ฮะ
มันกัดใส่
ดิ
ฮะเอื้อยรู้จักเบิดนะ เนาะ
น้ำกัด
รู้จักเบิด
น้ำกัดใส่
อืม
ลูซี่เฮ้ย
โอ้
อืม
ลูซี่
มา ลูซี่ลูซี่ลูซี่บ่
ลูซี่ ตะผากเธอเป็นอะไรลูซี่
ลูซี่ หือ
หัวเหลิน
เอามาแต่สิสิห้องจะได้น้อห
อืม อืม้
องโรซี่โรซี่ปุบปับโลดเออเพิ่นก็อยากได้ชื่อ
อืม ฮึ
ก็อยากได้ชื่องามแท้นี่เนาะ
นี่มันชื่องาม
ซื้อแบบ
ลูกแลนโลด
ถ้าแม่นนั้นนั่นก็
เท้าตัวเขาให้เบิ่งได้หูอันนี้แหละ
อืม
เออ
แต่อุ้มน้องนี่ดิเอาให้เบิ่งได้หู
เออ
อืม
และตัวเองว่าเพิ่นผู้เห็นอยู่เรื่อยก็ก็ฮู้แหละเพิ่นเนาะ
หือ
ไม่เท่าด้วยด้วยไปด้วยมา
อยู่เด้อ เอาบ่จักเนาะเรื่องเพิ่นแล้วมี
นี่แต่เขาถ้วยถือ
ฮะ
โทรศัพท์แล้วเบิ่งรูปไล่รูปเบิ่งตลอด
แล้วเธอถือว่าเมียของขอบุญนี่ เมียของบุญมันป่า
อืม
<laughs>
เขาถ้วยถือ
อ่า
ฉันไม่เลยเจ็บท้อง
อับอับอืม
น้องสินอนแหละ
สินอนแล้วบ่ลูก
นอน
เลย กินนมจะนอนหลับ
สะเลวะ สะเลอยากนอนนะเอานอนนอนเอา นอน
เรือก็ออกเลยค่ะ
มันฮ้อนเนี่ย
ฮ้อนอยู่
อืม อบอ้าวแน่มื้อนี้
มื้อนี้ดีแต่ว่ามันบดซื่อ
บดมื้อนี้
อืม
ๆบดแต่ว่าอบอยู่
เดินอบเต่า
อืม
มันแข็งหา
ยังบ่ได้นอนเด้นี่ นอนแต่ตอนมาบ่
แม่
นอนแต่ตอนมา
เติบเลย
อืม อ่ะ
รีวิวขี่รถถีบแล้วกูเลาะตลาดเลย
น่ะ
เลาะตลาดแล้วย่อยๆอยู่
อ่า โอ้
สีเขียวนี่สีเพชรจอยมาก
เออสีเขียวเลาะตลาดแล้วกู
อือฮึ
ลูกก็เตียง
ได้ว่า
อืม
มื้อเมื่อคืนนี่ พอเตียงมาหาเนาะ
โดย
พอดี
กับกับแม่ใบแล้วก็ แม่บุญ
อืม
แล้วกับพอลี่นำ
มาตอนค่ำ
โดย
กับน้องกับเมียเรา
โดย
เรื่อย
น้องนี่บ่ให้อุ้มนี่ น้องนี่นี่ ยัง
ที่อุ้มแล้วว่า
ยังขี้ถี่นะเริ่มขี้ถี่แล้วเดี๋ยวนี้
ว่าว่า
อืม
ไอ
เริ่มขี้ถี่อุ้มแล้วเดี๋ยวนี้
เซ็ตเลยปะ
ตีตีนคนก่อน
หึ
ตีตีนคนก่อนตีตีนนี่นี่ อ่ะลูกอ่ะ
หึ
อยากรับแล้วมัน
โหเคย
อืม
หลับบ่
ตีนเนาะ
อยากนอนนะ
หึ นอนบ่ลูก
เอ้ยแน่แข้งนะ
เอ้า อือ
ถ้าเป็นนอนได้ก็นอนขาควายห่างก็ได้เพิ่นนะ
อืม ขาค่อยห่างมักนอนขาค่อยห่าง
ชันขาได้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 ละ
อืม
ไปสั่ง
ไปหาซื้อต้นไม้ก่อนแม่ อยากได้ กอไผ่พุ่นน่ะ มาปลูก
เมื่อปลูกเมื่อปลูกน้ำเพื่อนมาดีคือว่ากอเดียวนึงก็คือว่าแกงกันเลยแท้เนาะ
อืม เนาะ อ่า
เฮาก็อยากแกงกันเลยคือกัน
เอ้ยของแม่ตู้กันมีจักกอ
อันท่านท่านบ่สอนสองอย่างก็ สามสี่
ไม้จังไผ่บ่ตุ
อืม
ให้โดย
อืม
ไม้จังไผ่แน่แล้วก็ไม้อันปงแน่บ่
ไม้จังไผ่ก็จะมาเฮารดน้ำตลอดมันก็ได้กินเนาะเฮ้ย
โดยไม่ปงยังท่านได้อันนั้น ยังท่านได้ฟังฟังซะเนาะสิฟังคนละบัด
อืมเรารดคุมื้อคุมื้อมันก็แป๊บเดียวแหละมันก็ติดแล้วมันก็
โดยมันมันหากระปงหนอขึ้น
อ่า ติดไวอยู่ดอก
เฮาเฮ็ดหัวซี้น่ะง่ายอยู่ดอกเพราะว่างัวหยังบ่กัด
อืม โดยไก่บ่ได้ออกนอกบ่
ออกอยู่มาเอง
มาเองเนาะ
โดย
อืม ไก่ดอก
ไปกินหาเขียกินปวก
อ่า ออกอยู่มาเอง อ่าไข่อยู่ดอก เรามีหัวมีแคอยู่ อ่าปลูกผักนานผักนานหญ้าก็ปลูกพุ่นน่ะ
โดย
สวนพุ่นน่ะ
นอนบ่ลูก
หึ นอนบ่
เสียบอยากรับอ่ะ
อยากหลับได้
เดี๋ยวก็รับเลยค่ะนอนไปนอนมาดูดนุ่มนะ
เอ้ อ อืม
อยากนอนแล้วตา
อ่า อยากหลับแล้วนี่ ไปซั่น
ครับที่รับแล้วบัด
อืม ไปปะเอื้อยปะ มื้อหน้าจั่งมาเล่นนำเอื้อยใหม่เนาะ
มือสีบดๆพุ่นแน่จึงสิได้มาแดดๆกล้าๆครับ
อืม
โห
กล้าบ่
โอ้
เอามือตาขึ้นอีก
อืมเพิ่นเพิ่นกัดนมอันดูดน่ะมันแปรเด้เพิ่นปล่อยบัดนี้
บางทีกินน้ำมันแจ๊กได้ <coughs> บ่ได้
เออ
กินน้ำก็อ้าบ่
ให้กับผู้เฒ่าที่
อือ
มือตามือพอแล้ว
แล้ว
หึ
เดี๋ยว
กินนมเบิดก่อนซะเนาะเบิดง่ายอยู่บ่บ่เบิดง่ายเนาะ
บ่เป็นไง
อืม
นอนใช่ละ
ไปจะไปหาเบิ่งร้านต้นไม้ก่อนย้านเพิ่นปิด
ปาดเป็น
มันคำแน่
อ่ายามมันค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาเอาเอาน้อง
คำนี้แล้วได้นี่เดี๋ยวคำนี้แล้วได้นี่ไปขึ้นรถยังกินอีกไป
โห
อ้าเหมือกมันดื้นเยอะ
อ่า
เหมือกดื้นเยอะ
อ่า
หายได้
อ่า
เออลูกแล้ววันนี้
อ่า
เป็น
หา
อ่า
ของกิน
ไปแม่กันนะ
ยกให้
เหมือกมันดื้นอยู่ลูก
เอา
เอ้
เอาบอกเอื้อยดู
ย บอกเอื้อยให้เมื่อก่อนเด้อจ้ะ
อ่า
เดี๋ยวหาสิมาหลินน้ำใหม่เด้อจ้ะ
อยากนอนนะ
ไป
บอกเอื้อยไป
บอกเอื้อยก่อนไป
ตาเธอเพิ่น
อ่าบ่ได้ชนนะ
อยากไปน้ำแม่
ไปแต่ละเมนะอ่า
ใจนะอยากไป
บอกเอ้ยบอกเอื้อยแม่
อืม
กับแม่
บอกเอื้อยแม่
บอกเอื้อยไหมไป
เข้าเข้านี่เข้านี่
อ่า
อุ้มบ่ไหวดอกเพิ่นดิ้น
อ่า
ดิ้นกินยันบ่คุ้มทนบ่แพ้
อ่า
หา
ไป
มีสมัยอีก
ไป
พี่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 หันมาหาเอื้อยพี่
ฮะ
ไป
จะ
ไปไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบายเอื้อยกับอ้ายไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
อยากอยากนอนเลยค่ะ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
อยากนอน
นอนหนาง่วง
เดี๋ยวว่าเงี้ยเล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 ยว่าเลย
อันนี้ได้พอมัน
หาได้หา
ได้
คือพอ
คือไปตุ
คือพอ
คือพอ
คือพอแล้ว
มีแต่ว่าคือพ่อได้พี่น้องผู้ใดก็ได้
เนี่ย
ดีแล้วผู้
อะจื้อ
คือ
อ่า
หญิงเนาะ
บ่รู้
หญิงคือพอได้
นี่คือพอบุญ
หือ
ดีแล้ว
ดี
คือป่อบุญตาหน่อยคือป่อบุญเหรอ
อืมว่าเอ้ย
อะ
เอ้ยเอ้ย
อือหือ
อ่า
ฮะ
อ่า
ดีเห็นอาแล้วนะเพิ่นอาหยอกเพิ่นได้นี่
อ่า
จ้ะเฮ้ย
อืม
แม่เอื้อยก็หยอกคือกันบ่นั่นเอื้อยก็
น่ะ
อ่าฮะเดี๋ยว
หยอกคือกัน
อ่า
หาพิษได้ละ
อ่า
ฮะ
ฮะยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มให้เอื้อยก่อน
เนี่ยยิงกัน
ยิ้มมาหนึ่ง
ยื้อยื้อเฮ้
เอ้ยยิ้มแล้วเอ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ยยิ้มก่อนแหละ
เฮ้ เฮ้
เออ
ยิ้มหวานเวลายิ้มเวลาบ่ยิ้มก็ว่าไอ้สาวแหล่มันหน้าไปเด้นี่
อืม
อันนี้เป๊ะๆอยู่ละ
เอาเด้อ
อืม
สาวตาเทิบไรอันนี้
อันนี้เป็น
อืม
อ่ะอะไรอะไรอะไร
อ่า
น่ะจบแล้วบัด
อ่า
เออ
ไปจ้ะไปปะเลยละ
อ่าหาวอีก
โดย
ไปไป
แล้ว
สบายด
สบายดีเนาะ
ีบ๊ายบาย
ไปไปบ๊ายบายไปหาเบิ่งอันนั้นต้นไม้ก่อนอ่ามื้อหน้า
เมื่อปะก่อนเด้อเดี๋ยว
โดย
โดย
มือใหม่แม่จอยสิมาดินน้ำใหม่เด้อ
น้องยังอันนี้ชื่อชื่อน้องยังไม่ไม่
โดยหมวก
หึ
ไม่
โดยน้องส้มโอ
น้องจบโอเนาะ
น้องหลอด
อ๋อนี่บ่
อ่าแม่น
แล้วบัดนี้เนาะ
น้องส้มโอพี่น้องเอ้ยเนาะ
หักเลย
อันนี้น้องวาสนานี่
เพิ่นเคยเก็บมะกอกเด้
โดย โดย
อืม
ที่ข่อยใช้ช่องฟิตน่ะ
บอก
อืม
เพิ่นเคยเก็บมะกอกให้ข่อยอะเด้
จักสิเอาหยังผากบ่จักน้ำผากบ่ผากว่า
<laughs>
เก็บให้พอบุญเนี่ย
ผากต่อแน่วะ
เออ โดย
อืม
พากันตำบักหุ่งในซุมื้อตู้เอ้ยตำ
อ่า อืม
เอา
แจ่ว
โดย
ใส่ช่องฟิตไว้
อืม
โดย
กะยังกินได้เฮิง
โดย
โดย
เพิ่นแหละมาบัดหน้าของผู้กองฟังเต็มเบิดนี่ก็ถั่วหมักแตงแน่นี่เนาะตู้เนาะ
โดย
อ่าถั่วหมักแตงแน่นี่ <laughs> ปลูกพอได้กินนี่แหละตู้
โดย
เนาะพอได้อ่าบ่ได้ซื้อเพิ่นอ่า
โดย
อ่า
ตลาดใกล้ๆ
โดย
ได้อยู่ดอกเนาะถ้าเราปลูกได้
นับแดง
ป้าน้องส้มโอไปเลาะเด้กับ
ก็
ตุ๊กปลา
น้องผู้ป้า
อ
ไปืเลาะมาในตลาด
ม โดย
มือมาตะบิด
ย่างเบิ่งอยู่บ่
อ่าไปย่างเบิ่งแหน่เนาะ
โดย โดย
อืมเอาเอาเอา
ลูกหลานไปถิ่มนั่นน่ะ
เบิ่งลูก หล่นฮ่าไปไปซะไปไปแล้วบัดนี้เนาะ
เอาไม่เสร็จก่อนไม่เสร็จก่อน
ฮ่า
นาน
เพิ่น หายนะ
กันหายแล้ว
ไปจากนอน
หายเอ้ยมีแต่หายหรอกนะไปพี่น้องเนาะอ่าเดินทางไปเบิ่งต้นไม้ต้นตอกก่อน <laughs> อันเราก็ปลูกหาก็ได้อ่านี่แหละต้นมะพร้าวกอไผ่กอไม้จังไผ่เนาะต้นกล้วยโซนนี้พี่น้องเนาะอ่าอันนี้เป็นพวกต้นบักมี่กับต้นบักม่วงน่าจะเป็นมะม่วงไข่เนาะอ่าต้นผักกำแคนกับหัวข่าไอ้กล้วยกล้วยกล้วยหอมพี่น้องเนาะบาบุญเอามาปลูกกระติดอะไรพี่น้องออกหน่อนะที่ว่าน้องหลอดเพิ่นเอาให้บาบุญตอนนั้นที่แรกบาบุญว่าเห็นมันว่าลำมันหย่อลงอะนะมันตายเนาะคิดว่ามันสิบ่ออกแล้วมันออกตัวนี้แหละออกทางข้างมันมีเพราะว่ามันมีหนอนออกอยู่เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ลำลาก่อนขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอ่ากันเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ๊ายบาย